เห็ดป่านานาชนิดที่ขึ้นกระจายอยู่ในบริเวณพื้นที่ป่าของนายชยุทธดงใหญ่ เกษตรกรบ้านดอนสวรรค์ ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งทำการเกษตรแบบผสมผสาน ชยุทธแบ่งพื้นที่สำหรับส่วนหนึ่งปลูกป่าเพื่อรักษาระบบนิเวศ มีเห็ดป่าให้เก็บขายในช่วงฤดูฝน ไม่ว่าจะเป็นเห็ดระโงก เห็ดไข่ เห็ดปลวก ทำให้มีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ส่วนเห็ดที่แก่จัดนำมาหมักแล้วนำไปรดตามโคนต้นไม้ เพื่อขยายพันธุ์เห็ดให้มีเห็ดเก็บขายในปีถัดไป
เห็ด ชนิดไหนที่ มันแก่มันอะไรเราก็ไปขยี้ยี่ใส่กับน้ำน้ำฝนน้ำหนองของเราที่ ที่มีที่ไม่มีคลอรีนนั่นแหละ ถือว่าเป็นการเพาะเชื้อ เพื่อเพิ่มเติมเพิ่มเติมในส่วนของทางด้านที่มันจะงอกในอีกส่วนปีหน้าปีต่อไปถือว่ามันไม่หมดสิ้น อย่างเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดปวกอย่างนี้แหละที่เห็นผ่านๆมาที่เราไปเก็บร่วมกัน
ชยุทธเล่าว่าเดิมเป็นพื้นที่รกร้าง จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาเป็นหลักในการพัฒนาพื้นที่การเกษตรกว่าห้าสิบไร่
มะเขือปลูกพริกแล้วย่ำนาแรงนี่
เป็นป่า
แป้งนี่
นาข้าว คอกวัว เล้าเป็ด
ใส่สะ
ไก่
ท้องปลาไปละ
ที่อยู่อาศัย รวมถึงสระน้ำจำนวนเจ็ดบ่อที่ตั้งใจขุดสระเพื่อกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนไว้ใช้ในการเกษตร เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ไม่ติดกับลำน้ำ จะได้มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี และเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน ไว้จำหน่าย สร้างรายได้อีกทางหนึ่ง
ที่มีรายได้ก็เพราะเราเคย ได้เห็นประสบการณ์จากที่อื่นและก็นำมาใช้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ ไร่นาของตนเอง เพื่อเป็นการส่งเสริม ชีวิตความเป็นอยู่ชีวิตประจำวัน มีเงินใช้มีของอยู่ของกิน ที่อุดมสมบูรณ์ ถือว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งในส่วนหนึ่งที่ได้ เป็นโครงการของพระราชดำริ ในหลวงที่เป็นการต่อยอดก็ว่าได้
ด้วยความมุ่งมั่นในการศึกษาหาความรู้ด้านการเกษตร และลงมือทำด้วยตัวเองอย่างจริงจัง มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้ชยุทธประสบความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสาน มีอาหารพอเพียงแก่การบริโภคในครัวเรือน มีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน
เครื่องมันรวมเลยเนาะ ขั้นเลย
ปลามันตายบ่สิเอาไปมา บ่บ่ตาย